น้อยบานเนี่ยค่ะกันเล่นเลย
เด็ดได้เด่นได้งาม ให้เบิ่งซอดอกมอมอสีเดียวกับเล็บเลย งามบ่เบิ่งในกล้องงามบ่
จ้ะ
กล้องงามดีเนาะ
เขาเบิ่งเขาได้บ่ได้เนาะเวลาเขาถ่ายแล้วงามโอ้ยคนงามกับคนผู้ให้
ก็เท่าใดแล้วอายุเท่าใดแล้ว
ป้านะป้านะ50เต็มแล้วก็
ใน50เต็มแล้วแน่หนูก็สิปีนี้หนูก็39
50
40แล้ว
50แล้วป้านะ
มีหยังฝากบอกคนกรุงเทพได้บ่
โอ้
มีวิธีการใช้ชีวิตจั่งใดอยู่บ้านนอกเขาอะ
อยู่บ้านนอกเฮามันก็สุขสบายอะสุขสบายที่ว่ามันชีวิตอิสระ
เออนั่นไงทุกคน
เฮาบ่ได้อยู่บ้านเซาเข้าซื้อเฮาเฮ็ดนากินเองแค่กับข้าวเฮาก็พอมีเงินซื้อกินแบบนี้นะ
ค่ะ เห็นไหมทุกคนวิถีชีวิตของรุ่นพี่ในหมู่บ้าน ป้าในหมู่บ้านของมีปอนี่แหละทุกคนเหตุผลว่าทำไมมีปอถึงอยากจะกลับบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะกลับบ้านครั้งนี้ มาเจองานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่จากไปแล้ว เป็นงานของเพื่อนบ้านค่ะทุกคนวันนี้ มีปอก็เลยนำบุญมาฝากเพื่อนๆเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ คุณพระคุณเจ้า คุ้มครองเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะเพื่อนๆปลูกตั้งแต่ปีใดเนี่ยก็เอ้ย
พ.ศ. 2545
งามจัง
เออใช้เวลาโดนเติบอยู่เบิ่ง
45ถึง55ก็10ปี
จ้ะ
55ถึง65ก็20ปี65กับ67อีก2ปี22ปี
อืม
อ๋อต้นไม้ให้ได้ปนก็ลงไล่นะ
<laughs>
โอ้ยลงไล่สวยงาม
เขาเอามาแจกอยู่มุ้งใดฮู้แล้วแม่ยายแล้วว่าโอ้เอาไปให้แม่นึงอันปลูกไว้เป็นห่มหน้าบ้านก่อนว่าซั่นไม่กากะเหล่าวันนี้ไอ้ปองมาได้ยินอันที่อันเข้าอันทำนายนะเนาะว่าต้นไม้มีผลกับผู้เจ้าของบ้านจังใดจังซี่นะโอ้มันดีอ่ะมันดีกับผู้เจ้าของบ้านเออเขาเอิ้นกาสะเหลากับอีหยัง
ต้นกาสะเหลาแต่ว่าปนเอิ้นอินทนิลน้ำเนี่ยคนรุ่นใหม่เอิ้นอินทนิลน้ำ
เขาตั้งซื้อใหม่อยู่ก็น้อยเขาตั้งซื้อใหม่อยู่
อ้าวแล้วที่อันปอนเอาไปปลูกแล้วปอนเอาให้เบิ่งหันใบมันคือแบบ แมงจ้อเบิดเมื่อคืนเนี่ย
อ้าวมันคือมักกันเนาะ
บ่รู้ว่าอันนี้ไปงาม
มันก็ยี่บานบ่โดดดอกน้อยแล้วก็ร่วง ปีนี้บานอยู่ฝ่ายเดียวฝ่ายนี้บ่บานฝ่ายในบ้านบานอยู่ข้างนอก
แม่ ดอกไม้ บางทีดอกไม้นี่ก็คือความงามของคนนี้เลยบางทีงามอยู่ได้บ่เฮิงนี้แม่นบ่
<laughs> เออ
นอกจากความดีเนาะ
เดี๋ยวก็ร่วงโรยน่ะคือเพิ่นว่าหั่นน่ะ
ก็เห็นอยู่เนาะก็เห็นคาตาอยู่เห็นในเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยตัวบ่มาก่อนแสงแดดเว้ยน้อยไม่งามดิ หาทายลำปะทะกับแสงแดดน่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่จ้ะมื้ออื่นมาไหมเฮียทุกคนดูต้นมัน
ต้องมา
นั่น เอาได้สำนั้นก็ได้จ้ะ ประมาณ20 ปีทุกคน20 กว่าปีนิดๆแต่บ้านพี่เขาก็เป็นระเบียบดีนะทุกคนนะนี่มีถุงขยะแยกขยะแห้งขยะเปียก ตรงนี้เป็นกล่องนมทุกคนเศษขยะตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะขวดพลาสติกเนาะทุกคนเนาะเป็นตัวอย่างที่ดีทุกคนเอาจริงๆนะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยบางนี่ปอชอบมากเลยเอาไปปลูกแล้วที่บ้านของเราแต่เมื่อคืนนี้ไปดูแล้วใบไม้อ่ะคือมันมีแมงเจาะทุกคน แค่เอามาส่องหน้าน้องเด้ยักเบิ่งมอมอจ้ะอุ้ย งามงามเด็ดได้บ่เนี่ย
ได้ บ่เป็นหยังเนาะ